สวัสดีค่ะ โอ้โหมาอีกรอบนะคะ แผงที่สองได้แล้วนะคะ อันนี้จะขึงทรายในน้ำนะคะ โหสุดยอดเลยนะคะ ช่างไม่มีคู่นะคะ ก็มีตัวช่วยนะคะนี่
ร่อนทราย
โอ้ร่อนทรายในน้ำโอ้ก็ง่ายดีเนาะ
ถ้าทรายแห้ง ไม่ใส่น้ำก็ได้ มีทรายเปียก
อ๋อ ค่ะทรายมันแห้งไม่ต้องใส่น้ำเนาะ
เปียกไม่ได้ ร่อนยาก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ยากเลยเนาะ
ใส่น้ำก็ง่ายอยู่
ใส่น้ำก็ง่าย
ถ้าไม่ใส่น้ำไม่ไหว
ไม่ไม่ออกแล้วเนาะ โหมัดกับต้นไม้เลยนะให้ทีไม่ต้องใช้สองคนเลยนะ ใช้คนเดียวก็ทำได้โอ้สุดยอดเลย
มัดเอา
ฮะ
มัดกับต้นไม้เอา
ค่ะ
ถ้ามีต้นไม้ก็นั่งร้าน
อ๋อถ้าไม่มีต้นไม้ก็มัดใส่นางร้าน แสดงว่าช่างมืออาชีพนะคะนี่ ประหยัดแรงงานคนไปอีกหนึ่งเนาะ ก็คนหนึ่งก็ฉาบนะคะคนหนึ่งก็ร่อนทราย
ถ้ามันสาสองคน
เออ
กรรมกรหนักตรงนี้จะน้อย
อ๋อคือถ้าฉาบสองคนก็จะเร่งมือเนาะ
เร่งมือ
เขึงทราย สุดยอดเลยค่ะ
ปูนแล้วตามตามปูนให้เขา
ค่ะอ๋อทั้งหิ้วปูนทั้งร่อนทราย
พอสองคนจะช้าไง
มีน้ำเย็นกินบ่คะมื้อนี้
มาจากบ้านกินก็แล้วมาปวด
อ๋อกินน้ำขวด เบิดแล้วแมันบ่ อ๋อน้ำเย็นเบิดแล้ว
ซื้อมากินอะไรมันลืมอิ่มไปแล้ว
จ้ะ
เรื่องแล้วมันนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำก่อนเด้อว่ามันมันได้แช่ตู้เย็นบ่
เอาเขามากินเอาน้ำมากินนั่น เอาเขามาคนละขวด
รอวันพรุ่งนี้
เออ
รออะไร
นี่ละผสม นี่แหละ
อ๋อ ร่อนไว้พรุ่งนี้
นี่ถ้าตรงนี้มาทำแต่ช้าไปอีก
ค่ะ
หาหาหาหน่อย
ฮะ อายุมันได้โฮมเนาะ
เดี๋ยว ผมอยู่ตั้งที่เราที่แดง
เออ
แต่ก็มาเราจะเข้าเขากำลังนั่นอยู่
อุ้ย เอฟ ซี มาแล้ว น้ำน้ำเย็นจ้ะ
เลยนะ พอดีพอดี
เอาน้ำเย็นจ้ะ
อืม อืมขอบใจมาก
บุญเหลือบุญรอดก็นอนพักอยู่ในร่มนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันแดดร้อนนะคะ ก็เอาหญ้าให้กินและเอาน้ำให้กินเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ยินเสียงอันตีฆ้องตีกลองว่าอุ้ย เอฟ ซี มาก็เลยแลนไปข้างหน้า
แม่นบ่
เออ เห็น
มาแม่นดีบ่
แมนพระมาสามรูป
เออ
อืม แต่ว่าเพิ่นเออ
ได้ยินอยู่
เพิ่นเมื่อแล้วล่ะ
แม่นแต่ปลูกว่าปลาร้าฟังแน่เด้อ
อือ
ปลูกกำลังกำลังพากันกินข้าวอยู่ทั่ว
จ้า พระเพิ่นว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นได้โชคลาภเพิ่นก็เลยมาอีก
บอก
อืม จ้า
มาแต่ทางใดน่ะ
เฮ้ย มาไกลอยู่ได้ล่ะ จ้า ข่อยหักลืมแล้วเมื่อกี้นี่ภาษา
เด้
เว้าแล้วก็ลืม <laughs>
เราเดี๋ยวนี้ก็ลืมเดี๋ยวนี้
แม่น เว้าเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้ ป๊าด มาอีกรอบนึงก็สิแล้วพอดีเนาะ เสือ
แถวนึงก็สิเป็นเศษแล้วบัดนี้
เออ แม่นเหลืออีกแถวนึง
แถวนี้ก็มันก็เป็นเศษแล้วมันบ่เป็นเส้น
สิได้ตัดแล้วเนาะ ใครอยู่ของลุงเสือบ่ได้เดือนหงาย พูนของผู้ลังคนเดือนหงายเดือนแจ้ง
เพิ่นเลือกเองเด้
<laughs>
เพิ่นเลือกก่อนหมู่
เอาเพิ่นเพิ่นว่าสิได้อยู่สูงอะนะ
เออ บรรยากาศโอ้ยบ่แน่มันว่าได้คืนว่าซั่น
เออ เออ ได้อยู่สูงแล้วก็ได้อันอิหยังก็ได้ชมวิว อืม ได้ชมวิว
ชมวิวพร้อมบัดนี้
อืม
กลางคืนก็มันว่าขี่เสือแล้วก็โอ้สบายมันว่า
เออ
เฮ็ดเวียกไปนำมันว่า
อ๋อ มีช้างมีเสือ
โอ้ยเดี๋ยวเราไปเอาหั่นเด้
<laughs> เนาะ ขึ้นขี่ช้างขี่เสือแล้วก็สบายแหล้วเนาะเฮ็ดงานเนาะ
บริการให้มันอย่างดีพุ่นแหละ
อืม ป๊าด เดือนหงายคักแท้เนาะ เดือนแจ้งแท้เนาะ พู้นน่ะ เดือนแจ้งคัก บ่าวมืดก็ทำงานเก่งนะ
เอาอันนั้นบอกว่ามันสิมาให้
เดี๋ยวต้นอัน ต้นอิหยังก็ ต้นพะยุงโตขึ้นก็จะเป็นร่มเงาอย่างดีแล้ว
ยัง โอเค ฮะ
มาเบิ่งดูมืดมาเสียง
<laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่แต่อันเพิ่นได้อยู่ห่มนะ
แก้วอ่ะ
บ่
นอนเพื่อสิแดลมมา
มันเพิ่นบ่เสร็จ
อ๋อ
เลยเสร็จให้เพื่อนเบิด
เออ
แม่นแล้วบ่มาทูหายที่
บ่เช็ดให้ก็เลยเช็ดเองเลยบ่
เสร็จเองนะ
บาดบ่เห็นท่าเช็ดเลยเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ เช็ดท่าพิสดาร
หวาน ซื้อ
เปิดข้างเทิงเสียงดังเลยเด้อข้างเทิงอยู่เด้อพะน่ะ
โอ้ทางเติมสุดยอดเสียงสะท้อน
<laughs>
เดี๋ยวมันกล้องเด้
บ่เมื่อกี้คือบ่ดังปานนี้นะ
ทางไกลมันยังปุ๊บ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 อยู่เลย ทางเทิงไกล
เออ เออ ภาษาก็สิกวาดแล้วบัดนี้
เรื่องยานญี่ปุ่น
เออ คือบ่ปากบ่ติงเทละเลโก้เพื่อนไปไหนแล้วเพื่อนรักน่ะ ฮะเพื่อนรักบุญหลงไปไหนแล้วไม่เห็นเลย ฮะมองหาอยู่มองหาเพื่อนรักอยู่เพื่อนรักก็ตัวนิดเดียวเดินก็จะล้มแล้ว บุญหลงมาเนาะ ว่าไงลูกเลโก้ โอ้เย็นสบายอยู่ใต้ร่มไม้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอัปเดตยามบ่ายนะคะถ้าช่างทำงานได้ไวมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เพื่อนรักของเลโก้ มันบอกว่าอย่าไปนะอย่าไปนะ มาเล่นกับเราหน่อย โอ้โห น้าหลานนะคะ ผสมปูนคนละกระบะ
มาดูเดี๋ยวนี้
เอามันมาหอด
ผู้นี้มาดูกูหมูได้ผู้นี้ไหม
<laughs> เมื่อกี้ไปแล้วมันมาหอด โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ เหมือนการแข่งขันเลยนะนี่ผสมปูน น้าหลาน อืม <laughs> เออมันฮ้อนมันนี่นะอากาศมันฮ้อน เฮ็ดจังซี่มันก็ปวดหลังแล้วคุณกู คันนั่งมันบ่ถนัดบ่ลุงเสือ
นี่แหละ นั่งได้อยู่
อ๋อ
เพื่อนั่งเพื่อลุกนี่แหละ ลุกสิครับเจ็บเอวได้บ่
นั่นแหละเห็น เห็นเฮ็ดแบบโก้งโกะแล้วมันเจ็บแอว เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ